ทุกวันนี้ไม่ต้องทำให้ถูกใจใครหรอก เอาแค่ไม่หนักหัวใครก็พอ แก้วแม่
เอ้า คมบาดดากแก้ว
มา สวัสดีครับ พ่อกับไอเสมรถซิ่งทั้งที
อืม
มันจะต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ไปทำมาหากินกันครับชม
ครับ
Revo สองจุดสี่ Z Edition สองพันยี่สิบ
อ้าย อ้ายครับ คือสิมีคนเดือดร้อนอยู่เดะเห็นบ่
ไปไหน ทำไม
คึม ๆ ๆ บึ้ม ๆ ๆ ๆ อยู่อะ เลาคือสิเครียดเดะอ้าย
ไปไหน
ฮะ เอ้ย
มันหนักหนักหัวแล้วบ่
หนักหัวเลาเดะ แล้วเลา คึม ๆ ๆ ใหญ่เลยทีนี้
อ้าวล้อแม็กตัวนี้เป็น อาร์ พี เอฟ วัน ยางยีราฟนะเด็กไม้แลนหลายบ่วิ่งรอบโลกมาบ่คันนี้อ่าเสียงหวานอีกด้วยอ่าดูเลขไมล์กันได้วิ่งเยอะไหมจ๊ะโอ้ห้าหมื่นโลไม่เท่าไหร่กำลังดี
เสียงหวา น
สวยงามปีสองพันยี่สิบกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะเดิมครับบ่เสียวบ่ส้นอาร์คเดิมบ่โอเค เดิมจ้ะ ไม่ต้องดูแค่สัมผัสก็รู้
รู้เลย เหมือนเม็ด ตอเต่าใช่ไหม?
ใช่ ฟังเสียงหน่อยดิไปรุ่นโอ้ยอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ
หวานเจี๊ยบ
เอาดูรอบคันกันหน่อยนะแม็กยางยีราฟโอ้โห เสริมแหนบด้วย
โอ้โฮ
นี่มันรถซิ่งทำกิน
อืม
พร้อมเสริมแหนบอีกต่างหาก
เออ
โอ้โห เอาดูเลยครับวัยรุ่นนะฟรีดาวกับค่างวด หกพันเก้าร้อย นะจบศูนย์บาททุกอาชีพ Z Edition นะเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครมาลูกจ้างรายบุ้งรายวันฟรีดาวเบิดทุกอาชีพครับ หัวนุ่งหัวนอตอุ้ยงามมารถงามอีหลีนึกว่ารถป้ายแดงนะภายในก็หอมหอมแอร์ก็เย็นเย็น
อืม อืม
ช่วงล่างก็ดีดี
ดีดี
น้ำมูกน้ำมันบ่มีเยิ้มเครื่องดีขนาด
ดี แบบ
นะใส่งานบ่เคยได้ซ่อมจักกะเทีย
อืม
นะนะออกไปแล้วก็คำคุ้นมันเงินมันทอง
อืม
นะมีแต่จะร่ำรวยไปนามั่งมีสีสุข
ข้อย ข้อยซื้อแล้วอ้าย
นะ
ข้อยซื้อแล้วล่ะ เฮ็ดสัญญาโลด
เอาเดี๋ยวเปิดของเครื่องก่อนอ่ะของเครื่องไหนจ้ะเครื่องเดิมๆนิ่งๆ L ก็อยู่ R ก็อยู่ลุงน่าจะไม่อยู่นะปีนี้
อืม ไม่อยู่แล้วล่ะ
<laughs> ฝากระโปรงไม่เคยถอดนะ
คนจากเมืองนอกมาหรือเปล่านะ?
นะเห็นว่าจะมานะ
มานะ มาแน่นะ เออ จะดีไหมล่ะ?
ชักออกมาดิ
เออ
โอ้โห เป็นไง
ไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องเลย
<laughs> ไม่ค่อยได้ถ่ายน้ำมันเครื่อง ไม่เหมือนน้ำไม่เสียมน้ำไม่เสียมถ่ายทุกเช้า
อืม ถ่ายทุกเช้านะ
ถ่ายพักเที่ยง
อา
ถ่ายเย็นๆนะ
อา
เห็นไหมมือสั่นอยู่ไหนแง่หูบอยถืออยู่เนี่ย <laughs> โอเค เครื่องสวย นะฟรีดาวครับ ออกรถศูนย์บาท ปีแรกงวดผ่อนหกพัน ปีที่สองผ่อนเก้าพัน วิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามานะส่งบัตรประชาชน เบอร์โทร ที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้น เดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้นะ <laughs> นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ส่งฟรีฮอตหน้าบ้านครับพี่น้อง พิมพ์คำว่า
สุดครับพี่เสม
พิมพ์คำว่า
แจ๋วครับพี่
พิมพ์คำว่า
จวดอีกแล้ว
พิมพ์คำว่า
พี่เสมจัดให้
พิมพ์คำว่า
ผมอยากเป็นหนี้กับพี่เสม
แชร์ไปวันลนแก้ว